เช็ดลู่เย็นจัดจัด วันนี้เรามีพัดลมรถยนต์มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ 2 หัวนะ เป็นแบบเสียบปลั๊ก USB สำหรับรถยนต์คันไหนนะครับที่ไม่มีสำหรับรถยนต์คันไหนนะครับที่ไม่มีแอร์ด้านหลังแบบนี้นะ สามารถนำตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยจะประกอบไปด้วยเจ้าตัวพัดลมนะฮะ แล้วก็สาย USB 2.0 ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เลย จะมากับเจ้าตัวหัวหนีบพัดลมแบบนี้เลยนะครับ วิธีใช้งานเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ ให้เราเอาตัวหัวตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัววงกลมตัวเนี้ยใส่ลงไปในนี้นะ อย่างนี้ใส่ลงไปนะครับ ในหัวพัดลมอย่างนี้เลยนะฮะ ให้ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แบบหลวมๆนะ จากนั้นนะครับ ก็เอาเจ้าตัวหัวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ แบบนี้เลย จะมีเสียงแก๊กนะ จากนั้นเราก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะ จากนั้นมันจะมีสลักอยู่นี้นะ ให้เราแกะออกมา อย่างนี้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีตะขอขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปเกี่ยว จากนั้นนะครับเราจะเห็นหัวหมอนรถยนต์แบบนี้นะ เราสามารถที่จะกดสลักขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ได้เลย นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เอาเจ้าตัวหัวที่เราปลดสลักมาเนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีกิ๊บล็อกนะ มันจะมีกิ๊บล็อกนะครับ ตรงนี้เราก็ผลักกิ๊บล็อกมานะครับ ให้มันพอดีนะ นี่เราก็ดึงสลักได้เลยนะครับ นี่มันก็จะล็อกแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็หันได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ใช้งานได้แล้ว จากนั้นนะครับเราก็เอาเจ้าตัว USB เนี่ยไปเสียบกับเจ้าตัวช่องจุดบุหรี่ได้เลยนะ แบบนี้ เปิดขึ้นมาอย่างนี้ เสียบเข้าไปได้เลยปึ๊บ แล้วเราก็กดปุ่มเปิดได้เลยนะ มันจะมีทั้งหมด 4 เบอร์นะครับ เบอร์ 1 คือเบาสุด เบอร์ 2 คือระดับกลาง เบอร์ 3 คือแรงสุด และเบอร์ 4 คือปิดนะเดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 และเบอร์ 3 เช็ดลู่เย็นจัดจัด พิกัดสั่งซื้อนี่อยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ หรือว่ากดไปที่รูปพัดลมก็ได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยราคาไม่เกิน 3 ใบแดงโคตรเจ๋ง